นี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามีการพูดถึงเรื่องของคนละครึ่งค่ะ ว่าถ้าเกิดจากการตรวจสอบพบว่ามีพ่อค้าแม่ค้าใช้กลโกงต่อพี่น้องประชาชนที่เขาเข้าร่วมโครงการท่านนายกรัฐมนตรีก็อาจจะตัดสินใจยกเลิกโครงการไปเลยค่ะทั้งๆที่หลายคนบอกไว้บอกว่ากำลังรอเฟสสองในปีหน้าอยู่นะเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยถูกอกถูกใจพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานรากเป็นอย่างมากโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานถึงโครงการคนละครึ่งที่มีข่าวออกมาว่าผู้ประกอบการเอาเปรียบลูกค้าในรูปแบบต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าให้สูงกว่าราคาป้ายตามปกติรวมถึงการบวกราคาสินค้าเพิ่มโดยอ้างว่าเป็นค่าอินเทอร์เน็ตท่านนายกรัฐมนตรีเลยขอให้กระทรวงการคลังไปดำเนินการตรวจสอบและเอาผิดกับร้านค้าที่มีพฤติกรรมเหล่านี้นะคะถ้าเกิดพบการทุจริตแบบนี้เราก็จะพิจารณายกเลิกโครงการทันทีเพราะถือเป็นการฉวยโอกาสโกงพี่น้องประชาชนซึ่งคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะว่าในที่ประชุมเห็นชอบให้มีการปรับปรุงรายละเอียดวิธีดำเนินการโครงการคนละครึ่งเพื่อขยายขอบเขตประเภทร้านค้าให้รวมถึงร้านค้าของกองทุนหมู่บ้านหรือกองทุนชุมชนเมืองตามพระราชบัญญัติกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือวิสาหกิจชุมชนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมเพื่อครอบคลุมผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยที่มีความสำคัญต่อวงจรเศรษฐกิจฐานรากได้แก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองและร้านค้าชุมชนและส่งเสริมให้มีการใช้จ่ายไปยังชุมชนเพิ่มขึ้นเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจจนถึงระดับฐานรากนั่นเองค่ะ